เป็นทนายเดชาครับอยู่ๆก็มาแจ้งข่าวให้กับนักข่าวทราบไงนะโดยบอกว่าหมายข่าวสารวันที่25กุมภาพันธ์ปี68เมื่อเวลา11นาฬิกาฟังดีๆนะครับศารอาญาถนนรัชดาพิเศษนักฟังคำสั่งคดีลัเมิดอำนาจศาลครับอา้าวเป็นคดีลัเมิดอำนาจศาลนะครับ เป็นคดีละเมิดอ,อำนาจศาลฟังชัดช้าชัดชัดอีกครั้งหนึ่งนะแต่เป็นคดีละเมิดอ,อำนาจศาลกรณีที่คุณอัจฉริยะมีการส่งไฟล์คำพิพากษาย,ยอ่อคดีที่พลตำรวจตรีธีระเดชทำสุดทีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่มีข้อเท็จจริงถูกลักลอบคัดถ่ายไปโดยยังไม่ได้รับอนุญาตคัดถ่ายโดยชอบจากศาล อันนี้ผมเอาไปเป๊ะเลยนะจากทนายเดชานะฮะเป็นคดีละเมิดอำนาจศาลแต่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องมาจากคดีของพลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุทธีโดยศาลตัดสินให้จําคุกคุณอัจฉริยะสองเดือนโดยไม่รอลงอาญานะครับกลัวอยากรู้กลัวอยากรู้ ก่อยากรู้มีรายงานข่าวด่วนไม่พลาดนะครับครุกวงในนะครุกวงในข่าวมาติดตามอย่างแน่นอนนะครับทีนี้คุณอัจฉริยะเองก็กําลังมุ่งมั่นพิสูจน์คดีของคุณแตงโมว่าเป็นาไม่ใช่คดีประมาทนะครับนะตอนนี้ก็สู้กันอย่างหนักเลยนะพยายามดันเข้าไปนะก่อนหน้านี้ก็พยายามที่จะให้อัยการสูงสุดนะครับ,บรืบร้พื้นคดีขึ้นมาใหม่แต่ก็ยังไม่ ประสบความสําเร็จนะครับคุณอัจฉริยะเองก็ถือว่าเป็นนักสู้นะครับแล้วก็มีคดีความทั้งถูกฟ้องทั้งฟ้องคนอื่นเนี่ยเยอะแย,ยะไปหมดนะแกก็คงไม่หวันไหวอยู่แนละ้วกับสิ่งที่กําลังเผชิญหน้าเผชิญเหตุอยู่ณขณะนี้นะครับทีนี้คดีนี้ที่ทนายเดชาแจ้งให้กับผู้สื่อข,ข่าวผมให้ดูนะฮะนี่ครับ,ยรบอยู่ในลายกลุ่ม นะ้น้องทีมข่าวของ Easy News Easy ยุค o เพิ่งส่งให้ผมมาดูนะครับผมก็เพิ่งกินข้าวอยู่นะกาะติดข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันแล้วคุณอัจฉริยะไปพลาดโดนสารตัดสินจำคุกแบบไม่รอลงอาญาด้วยนะครับไม่รอลงอาญานะครคุณผู้ชมครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าคดีแบบนี้เนี่ยจะต้องถูกควบคุมตัวไปคุมขังอะไรหรือเปล่า หรือยังมีโอกาสที่จะอุททรหรือมีโอกาสที่จะต่อสู้ได้นะเดี๋ยวขอดมออยาดมสมุนไพราตาหง์ไทยสูตรสองไม่ได้เป็นพรีเซ,เซนเตอร์นะฮแต่อ่านข่าวแล้วมันก็ตื่นเต้นเหนื่อยแหละว่ากันง่ายขออนุญาตดมหงษ์ไทยนิดหนึ่งโอ้ก่เป็นนักสู้คุณอัจฉริยะแต่อรอบนี้เนี่ยจะติดจริงหรือเปล่าหรือว่าจะมีโอกาส ปล่อยตัวออกมานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยผมจะมีรายงานความคืบหน้าออกมาเพิ่มเติมเพราะว่า,าแล้วทําไมไม่บอกว่าคดีอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงครับนะเพราะแม่พี่น้องประชาชนกําลังเข้ามาคือผมต้องเกริ่นก่อนนะครับไม่งั้นมันมันอาจจะไม่เข้าใจนะคือถ้าย้อนกลับไปเมื่อเมื 66, อเ่อปีห6หต่อเนื่องจนถึงปี6 7เจคือผมถึงเกริ่นนะครับเดี๋ยวใจเย็นแป๊บนะครับผมถึงเกริ่นว่า คุณอัฉริยกแกเป็นนักสู้นะแกมีคดีความกับเจ้าหน้าที่รัฐเยอะนะแล้วก็แกก็สู้มาโดยตลอดนะผมใช้คำนี้ล้วกันนะครับทีนี้เมื่อปี6-6ต่อเนื่องจนถึงปี6-7แกไปมีคมดีกับผู้การจอนะครับสมัยที่เป็นผู้บังคับการสืนนบนครบาลผู้การจอปัจจุบันท่านเป็นพลตำรวจตรี ธีระเดชรมสุธีอะครับนะปัจจุบันท่านขึ้นไปเป็น,ปนรองผู้บัญชาการตํารวจนครบาลนะครับนะขึ้นเป็นพลตํารวจตรีสมัยนั้นเนี่ยท่านเป็นผู้บังคับการฝ่ายสืบสวนตํารวจนครบาลผมวนความก่อนนะเป็นโจทยื่นฟ้องคุณอัจฉริยะเรืองรัตานพงศ์ในความผิดฐานแจ้งความเท็จแล้วก็มินประมาทโดยการโฆษณาต่อสารอาญา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา326/329โดยกล่าวหาว่าไปโยงใยกับระบวนการที่ทำผิดกฎหมายแล้วก็ทำให้ผู้การจอเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงสารมีความเห็นว่านะสารก็มีคำสั่งนักขณะนั้นยกฟ้องนะครับยกฟ้องคุณอัจฉริยะเนื่องจากสารมองนะครับว่าการตีแผ่เรื่องราวของคุณอัจฉริยะนั้น มีประโยชน์ต่อสาธารณะไม่ถือว่าเป็นความผิดอ่าเอาตัวนี้ก่อนนะค,ะคือคือคุณอัจฉริยะเนี่ยแกมีหลายเรื่องไงนะหนึ่งในนั้นก็คือเอาละวันดีคืนดีแกก็ไปมีคดีกับอ่าผู้การจอนะผู้การจอพผลตบฎวีธีรเดชทำสุธีที่คู่กับอ่าสารวัตรแจ้าดังๆอ่ะนะที่ดังๆเลยอ่ะนะครับแต่ครั้งนั้นในศาลยกฟ้องนะครับบอกว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับ นำตีแผ่เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะตอนนั้นเนี่ยเริ่มแจ้งความกันตอนปี66แล้วต่อมาศาลก็ตัดสินยกฟ้องในปี67เจเมื่อช่วงปลายปีนะแล้วหลังจากนั้นเ,เราก็นึกว่าเอคดีคงดคงด,คงด,คงด,คงดีความเนี่ยมันก็ผ่านไปเห็นไหมคดีคงคดีความมันก็ผ่านไปผมก็นึกว่าจบแล้วนะก็นึกว่าไม่มีอะไรแต่ปรากฏว่าล่าสุด เป็นทนายเดชาครับอยู่ๆก็มาแจ้งข่าวให้กับนักข่าวทราบไงนะโดยบอกว่าหมายข่าวสารวันที่25กุมภาพันธ์ปี68เมื่อเวลา11นาฬิกาฟังดีๆนะครับศารอาญาถนนรัชดาพิเศษนัดฟังคำสั่งคดีละเมิดออำนาจศาลครับอ้าวเป็นคดีละเมิดออำนาจศาลน,นะครับ เป็นคดีละเมิมดอำนาจศาลฟังชัดช้าชัดชัดอีกครั้งหนึ่งนะแต่เป็นคดีละเมิดอำนาจศาลกรณีที่คุณอัจฉริยะมีการส่งไฟล์คำพิพากษาย่อคดีที่พลตำรวจตรีธีระเดชทำสุดทีอรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่มีข้อเท็จจริงถูกลักลอบคัดถ่ายไปโดยยังไม่ได้รับอนุญาตคัดถ่ายโดยชอบจากศาล อันนี้ผมเอาเป,เป๊ะเลยนะจากทนายเดชานะฮะเป็นคดีละเมิดอำนาจศาลแต่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องมาจากคดีของพลตำรวจตรีธีระเดชทําสุทีโดยศาลตัดสินให้จําคุกคุณอัจฉริยะสองเดือนโดยไม่รอลงอาญานะครับ อันนี้คือทนายเดชาแจ้งนะเมื่อตอนเที่ยงนิดๆเนี่ยนี่ก็เป็นข่าวด่วนเลยนะครับส่วนทนายเดชายังไม่ได้ติดเออยังไม่ได้ถูกตัดสินจำคุกนะฮะนะก่อนหน้านี้แกก็โดนตัดสินจำคุกแต่รอลงอาญาคดีกับใครอ่ะคดีกับอาจ,จารย์ออนก็อุทธรณ์กันไปต่างฝ่ายก็ต่างอุทธรณ์แล้วแกก็ไปม,มีคดีกับคุณสนทิด้วยกับคุณสนทิเนี่ตามฝ่ายก็ต่างฟ้องกันไปแล้วก็ฟ้องกันมานะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยนะอันนี้ชัดเจนนะถ้าใครเพิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับก็เข้าไปดูกดเลื่อนดูย้อนหลังได้ว่ามันมีที่มาที่ไปเนี่ยต่อเนื่องกันมาอย่างไรผมก็ทราบข่าวมาเกาะติดข่าวสารพอมีความคืบหน้าเร่งด่วนก็เลยเอามารีบแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับหากชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ2เดือนนะฮะมีคนบอกว่านึกว่า2ปี2เดือนครับธนาเดชาแจ้งว่าเป็นคดีล้มเมิดออำนาจศาล だがら。